โครงการปรับปรุงโรงพยาบาลหลวงพระบางในสปป.ลาวที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนดำเนินงานเสร็จสิ้นและส่งมอบอย่างเป็นทางการให้กับสปป.ลาวแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงสาธารณสุขของลาวคณะกรรมการความร่วมมือลาวจีนสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาวและบริษัทผู้ก่อสร้างโครงการร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีส่งมอบโรงพยาบาลหลวงพระบางในลาวก่อสร้างขึ้นภายใต้ความช่วยเหลือของจีนโดยโครงการปรับปรุงครั้งนี้ประกอบด้วยการรีโนเวทอาคารแผนกศัลยกรรมศาสตร์และโรคหัวใจและหลอดเลือดห้องชุดสำหรับผู้เชี่ยวชาญจากจีนสถานีบำบัดน้ำเสียอุปกรณ์ด้านการป้องกันอัคคีภัยและห้องควบคุมปั๊มน้ำรวมถึงการทำการซ่อมแซมอาคารที่เคยก่อสร้างในก่อนหน้านี้และจัดหาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง หลังส่งมอบโครงการฝั่งจีนจะให้การช่วยเหลือทางเทคนิคเป็นระยะเวลา 3 ปีเพื่อเดินหน้ายกระดับมาตรฐานทางการแพทย์และการรักษาพยาบาลพัฒนาโรงพยาบาลหลวงพระบางให้เป็นสถานพยาบาลหลักในพื้นที่ลาวทางตอนเหนืออันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว